รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่ Home Review เจาะลึกคอนโดบ้านกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะ
พบกับเราสองคนได้ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับ ทาง ที เอ็น ยี่สิบสี่ ผมสุเมธสุมงคลครับ
และแนววรวิตาจันทุนมาอยู่กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ในช่วงต้นรายการเราคงต้องมีสาระดีๆเป็นความรู้เกี่ยวกับแวดวงอสังหามาฝากคุณผู้ชมก่อน
แน่นอน อ้าวใช่สิดูรายการเราเนี่ยต้องได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาติดไม้ติดมือกลับไปอยู่แล้ว
ซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็ยังอยู่กันในโซนกรุงเทพใต้แนน
ใช่แล้ว
ซึ่ง คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดคือถนนพระรามสองวันนี้เนี่ยเราจะพูดเอกชัยบางบอนเนี่ยเป็นถนนที่วิ่งคู่ขนานกับถนนพระรามสองไปสู่จังหวัดสมุทรสาครเลยนะแนนแล้วจุดเด่นของถนนเอกชัยบางบอนอีกเรื่องหนึ่งนะแนนก็คือว่าจะเป็นถนนคู่ขนานกับถนนเพชรเกษมด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในพื้นที่ส่วนของถนนบางบอนสามบางบอนสี่บางบอนห้าเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
บางส่วนของถนนทั้งทั้งสามเส้นนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นผังเมืองสีเขียวซึ่งผังเมืองสีเขียวนี่ก็คือหนึ่งไม่อนุญาตให้ก่อสร้างเป็นโรงงานอุตสาหกรรมสองก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่ถ้าเกิดเราจะพัฒนาเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ของแปลงที่ดินเนี่ยขนาดไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยตารางวาเพราะฉะนั้นพื้นที่โซนนี้จะเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยมากจะมีความเป็นธรรมชาติสีเขียวเยอะ
อืม ค่ะ โอ้โห โหแบบนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการอยู่อาศัยในคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างแน่นอน
แล้วแน่นอนวันนี้เนี่ยเราก็จะพาคุณผู้ชมไปรีวิวโครงการที่อยู่บนถนนบางบอนสี่
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยตามคอนเซปต์เลยก็คือเป็นที่ดินแปลงใหญ่ร้อยตารางวาขึ้นไปแล้วก็พัฒนาโดยบริษัทอสังหาอยู่ในวงการเนี่ยมากว่า
ค่ะ
หกสิบ ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถนัดในการพัฒนาโครงการแนวราบมากมากที่สุดเลย
อือหือ เอาละค่ะแหมพูดกันมาขนาดนี้แล้วบอกคุณผู้ชมเลยดีกว่านะคะว่าสำหรับวันนี้ค่ะ Home Review ของเราจะพามาทำความรู้จักกับโครงการที่มีชื่อว่าชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอนนั่นเองแต่ก่อนอื่นในช่วงแรกมาตอกย้ำความสำคัญนะคะกับ location ในย่านนี้กันก่อนในช่วงของ Location Review ค่ะช่วงของ Location Review นะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักในโซนพระรามสองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้มาทำความรู้จักกับ location ซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอนค่ะซึ่งสำหรับโครงการนี้นะคะ location ของเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนบางบอนสี่ซึ่งตรงนี้เนี่ยโดดเด่นเพราะว่าเขาเนี่ยมีระยะห่างนะคะกับถนนเอกชัยบางบอนเนี่ยเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้น ซึ่งก็อย่างที่พี่เมธบอกไปตั้งแต่ต้นรายการเลยว่าเอกชัยบางบอนเนี่ยเป็น location ที่โดดเด่น เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ใกล้ทั้งถนนพระรามสอง อยู่ใกล้กับวงแหวนกาญจนาภิเษกแถมยังอยู่ใกล้กับถนนกัลปพฤกษ์ซึ่งเส้นนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังใจกลางของย่านธุรกิจอย่างสีลมสาทรได้ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เรียกว่าน่าจับตามองมากๆเลย
ทีนี้มาดูในแง่ของการเดินทางมาที่โครงการบ้าง ก็คือว่าถ้าจากในเมืองเนี่ยสะดวกสุดก็คือใช้ทางด่วนดินแดงดาวคะนองเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็มาลงถนนพระรามสอง
ค่ะ
จากนั้นเราก็วิ่งตรงมาเลย
ค่ะ
ออกนอกเมืองมาจนมาถึงวงแหวนกาญจนาภิเษกเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
ซึ่งทิศทางพอเราขึ้นวงแหวนกาญจนาภิเษกเนี่ยทิศทางก็คือมาทางบางแค
ค่ะ
เราขึ้นวงแหวนกาญจนาภิเษกมาทางบางแคมานิดเดียวเองจะเจอถนนเอกชัยบางบอนแล้ว
อ๋อ
เราก็ตรงถนนเอกชัยบางบอนเนี่ยเราก็ชิดซ้ายเข้าถนนเอกชัยบางบอนเลยเลี้ยวซ้ายเข้ามา
ค่ะ
พอเราเข้าสู่ถนนเอกชัยบางบอนแล้วเนี่ยเราก็วิ่งตรงมาจะตัดกับบางบอนสามก่อนเป็นสัญญาณไฟจราจรนะเราก็ผ่านแยกนี้มา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
พอผ่านแยกสัญญาณไฟจราจรบางบอนสามแล้วเราจะมาเจอแยกบางบอนห้าแต่ว่าก่อนจะถึงแยกบางบอนห้าเนี่ยเราให้ยูเทิร์นกลับ พอยูเทิร์นกลับปั๊บเนี่ยเราก็ชิดซ้ายเลยชิดซ้ายเลยเนี่ยเราจะขับมานิดเดียวเราจะเห็นซอยเอกชัยบางบอนหนึ่งร้อยยี่สิบเลยมาอีกนิดนึงจะถึงถนนบางบอนสี่แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาเลยจากตรงปากถนนบางบอนสี่ที่เชื่อมกับถนนเอกชัยบางบอนเนี่ยเข้ามาสามร้อยเมตร
อืม อ๋อ
คือวิ่งตรงมานิดเดียวก็จะเห็นป้ายของโครงการแล้วเพราะจะเห็นด้านหน้าโครงการชัดเจนเลยทางซ้ายมือ
อืม อ๋อ อืม คือฟังดูแล้วไม่ยากเลย เพราะว่ามีจุดสังเกตหลายจุดมาก
ถูกต้อง
ๆทั้งไฟแดง
ใช่ใช่
ทั้งป้ายอะไรต่าง ๆ นะคะ ซอยใหญ่ ๆ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ นอกเหนือจากความสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางแล้วนะคะ ในแง่ของการใช้ชีวิตเนี่ย แถวนี้เนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ รองรับสำหรับการใช้ชีวิตแบบครอบครัวได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แหล่งช้อปปิ้งเนี่ย เนื่องจากว่าอยู่ในถนนเส้นสำคัญก็คือทั้งเพชรเกษมด้วย
อืม
ทั้งทางพระรามสองก็มีให้เลือกเยอะ เดี๋ยวเราขอจับจุดตรงใกล้ๆกับโครงการก่อนละกัน ตั้งแต่ในส่วนของเพชรเกษมเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าไปดูที่ถนนเพชรเกษมเนี่ย ตรงจุดตัดของถนนกาญจนาภิเษกก็จะมีนี่เลย เดอะมอลล์บางแค อันนี้ก็ใหญ่โตมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน หรือว่าถ้าหากว่าไปตรงบริเวณของปากซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ที่เราบอกว่าสามารถเชื่อมต่อได้เนี่ยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีพวกซูเปอร์สโตร์ มีบิ๊กซี มีอินเด็กซ์ แล้วก็มีเมเจอร์ นอกจากนี้ตอนนี้เนี่ยมีวิกตอเรียการ์เด้นนะคะ วิกตอเรียการ์เด้นเนี่ยก็จะเป็น community mall ขนาดใหญ่ที่สามารถจะไปช้อปปิ้งเดินเล่นกินข้าวได้สบายเลยนะคะ แล้วก็จากตรง community mall ที่ว่าเนี่ยนะคะ ก็จะมีสนามหลวงสอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นตลาดนัดนะคะที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนตอนนี้เลย แล้วก็นอกจากนี้ถ้าหากว่าไปในฝั่งของพระรามสอง โอ้โห นี่ก็มีห้างมีอะไรให้ช็อปเยอะมาก ดังสุดของเขาก็เซ็นทรัลพระรามสอง แล้วก็ในโซนนั้นเองใกล้ๆกันก็จะมีทั้งบิ๊กซี โลตัส โฮมโปร ก็ช็อปกันได้ตามสบาย รวมทั้งนี่ด้วย The Bright ซึ่งเป็น Community Mall ใหญ่อีกแห่งหนึ่ง
อืม
ก็สะดวกตรงไหนอยากไปตรงไหนวันไหนก็ไปได้เลย
ส่วนของโรงเรียนเนี่ยใกล้ๆโครงการเลยก็จะมีโรงเรียนสารศาสตร์บางบอนนะ
ค่ะ
จะมีโรงเรียนเลิศล่ากาญจนาภิเษกจะมีโรงเรียนศึกษานารีวิทยา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมหาวิทยาลัยเนี่ยเส้นถนนเพชรเกษมเนี่ยก็จะมหาวิทยาลัยสยาม
ค่ะ
นะส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเส้นเพชรเกษมเนี่ยก็จะมี โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค
ค่ะ
ในส่วนของเส้นพระรามสองเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลนครธน
ค่ะ
โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล ถ้าฝั่งขาออกก็มีโรงพยาบาลบางมดด้วย เพราะนั้นเรียกว่าเลือกได้เลยว่าจะไปเส้นไหน
ค่ะ อืม บอกได้เลยนะคะว่า location ตรงนี้น่าจับตามองจริงๆนะคะ แต่มีมกับเรื่องราวของ location ไปแล้วค่ะ แต่ว่าสำหรับช่วงหน้าก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกัน เพราะเราจะมาดูกันนะคะว่าแนวคิดในการพัฒนาโครงการสำหรับที่อยู่อาศัยตรงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าติดตามต่อกับช่วงของ Project Review ค่ะ เข้าสู่ช่วงของ Project Review นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับโครงการวันนี้ของเราให้ลึกซึ้งขึ้นอีกหน่อยนึงนะคะ กับโครงการชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอนค่ะ ซึ่งสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็เป็นโครงการของบ้านเดี่ยว สอง ชั้นหลังใหญ่เลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดพื้นที่ของทั้งโครงการเลยเนี่ยมีพื้นที่อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ไร่กว่าๆ และที่บอกว่าสำหรับโครงการนี้เนี่ยแต่ละหลังเนี่ยเขาเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่จริงๆ เพราะว่าแต่ละหลังเนี่ยเริ่มต้นลงบนที่ดินของเขาเนี่ยนะคะ อยู่ที่หลังละ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไป ทั้งหมดทั้งโครงการเนี่ยนะคะ มีกันอยู่ทั้งสิ้นเนี่ยก็คือ เก้าสิบสาม ยูนิตด้วยกัน แล้วก็โครงการดีๆแบบนี้นะคะ พัฒนาโดยบริษัทมั่นคงแคร์การจำกัดมหาชนค่ะ
ทีนี้ถ้าดูในเรื่องของแนวคิดหลักในการพัฒนาโครงการต้องยอมรับว่าบริษัทมั่นคงเคหะการจำกัดมหาชนเนี่ย
ค่ะ
เขาตั้งใจที่จะดีไซน์บ้านในโครงการนี้เนี่ยให้เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ท่ามกลางธรรมชาตินั่นเป็นเหตุผลแรกที่เขาเลือกที่จะอยู่ในทำเลของบางบอนสี่
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปแล้วถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของสไตล์การออกแบบบ้านเนี่ยก็ที่เนี่ยจะเป็นลักษณะของ modern contemporary style คือเป็น modern ร่วมสมัยซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดแล้วโครงการนี้เป็นโครงการแรกที่ใช้ซีรีส์ใหม่นี้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ น่าสนใจ
เพราะแต่เดิมเนี่ยโครงการนี้เนี่ยใช้แบบบ้านเป็นสไตล์ไทย contemporary style ซึ่งลักษณะโทนสีก็จะออกเป็นหวานหวานอ่อนๆหน่อย
อือหือ อ่าใช่ใช่
แต่ว่า ในโครงการนี้พอเป็นซีรีส์ใหม่เนี่ยโทนสีก็จะเข้มขึ้นออกมาแนวที่เป็นลักษณะโทนสีโมเดิร์นขึ้นใช่ถูกต้อง
คนรุ่นใหม่มากขึ้น อืม ซึ่งเท่าที่นายสังเกตเนี่ยนะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ย ฟังก์ชันใช้สอยของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนแบบของบ้านหลังใหญ่ ก็คือเน้นฟังก์ชันใช้สอยที่ดูหน้าตาเนี่ยคือมีความเรียบหรู แล้วก็สามารถที่จะสัมผัสบรรยากาศรอบๆ เทควิวธรรมชาติรอบบ้านเนี่ยได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย
ในส่วนของโทนสีที่นี่จะเน้นโทนสีที่เข้มขึ้น
อ่า เทาน้ำตาล
โทนสีที่เข้มขึ้นเนี่ยก็จะเน้นเป็นสีเฉดเป็นสีเทาเข้มเทาอ่อนไล่เฉดสีกัน
ค่ะ
เพื่อให้ลักษณะลุคของบ้านเนี่ยมีความเป็นโมเดิร์นแต่ก็ยังมีความเป็นหรูหราแบบสไตล์ของบ้านหลังใหญ่อยู่
ค่ะ ค่ะ พี่เมธคะ อย่างที่เราบอกว่าโครงการนี้เนี่ยคือจำนวนยูนิตมีอยู่ประมาณ เก้าสิบสาม ยูนิตเองใช่ไหม แล้วอย่างนี้ในเรื่องของการจัดวางผังโครงการเป็นยังไงบ้าง
การจัดผังโครงการเนี่ยจะแบ่งเป็นสองโซน ก็คือเมื่อเราเข้ามาจากด้านหน้าโครงการเข้ามาเนี่ยโซนแรกเนี่ยจะเป็นถนนคู่ขนานเข้ามานะในโซนแรกเนี่ยโครงการจะดีไซน์เป็นถนนคู่ขนานที่เป็นลูปก็คือสามารถวนออกได้เลย เพราะฉะนั้นคนที่ชอบความสะดวกเนี่ยเลือกโซนหน้าก็จะสะดวก
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเข้าสู่โครงการเนี่ยก็ไม่ต้องกลับรถสวนออกทางเดิมก็คือถ้าเกิดไม่อยากกลับรถใช่ไหมเราก็วนลูปออกมาได้เลย
วน อ๋อค่ะ
ทีนี้ในโซนที่สองเนี่ยก็จะเป็นถนนอีกสองเส้นวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปสุดด้านท้ายโดยที่ไม่เป็นลูปเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวสูงๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็เลือกอยู่โซนด้านหลังก็จะสะดวก
ก็คือได้ประโยชน์กันไปคนละแบบอืม
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ และถึงแม้ว่าจำนวนยูนิตจะมีอยู่เพียงแค่ เก้าสิบสาม ยูนิต ซึ่งเน้นความเป็นส่วนตัวมากๆ แต่ในเรื่องของ Facility หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในที่นี่ เขาก็จัดไว้ให้ลูกบ้านแบบจัดเต็มเลยนะคะ ก็คือในส่วนของ Clubhouse แล้วก็สวนสวยๆเนี่ยนะคะ เขามีรวมไว้ที่บริเวณด้านหน้าของโครงการ ซึ่งเราบอกกันว่าเฉพาะสวนสวยๆตรงนี้เนี่ย สวนธรรมชาติตรงนี้ไม่รวมกับพื้นที่สีเขียวที่มีอยู่รอบโครงการนะ เอาเฉพาะตรงส่วนของสวนข้างหน้าเนี่ย เขามีพื้นที่นะคะใหญ่ถึงประมาณ ห้าร้อย กว่าตารางวาเลย แล้วนอกเหนือจากตรงนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของอาคาร ซึ่งดีไซน์มาให้เป็นคลับเฮาส์ ตรงส่วนของอาคารตรงนี้เนี่ยเป็นอาคาร สอง ชั้นที่มีพื้นที่ถึง หนึ่งร้อย ตารางวา ตรงนี้ก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสอยู่ที่นั่นด้วย ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่ารวบรวมไว้ตั้งไว้ที่บริเวณด้านหน้าโครงการ
ทีนี้มาดูในแง่ของการดูแลรักษาความปลอดภัยหน่อย เรื่องแรกก่อนก็คือว่ารั้วรอบโครงการเนี่ยสูง สาม เมตร
อืม
การควบคุมการเข้าออกกรณีที่เป็นลูกบ้านเนี่ยก็ใช้ระบบแบบ Easy Pass เลย ก็คือว่าวิ่งรถแล้วเซ็นเซอร์แล้วก็ทำไม้กระดกก็จะเปิดแล้วก็ผ่านเข้ามาเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ ในส่วนของการดูแลพื้นที่ในโครงการเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภ
ค่ะ
มีกล้อง ซี ซี ที วี คอยตรวจตาความสงบเรียบร้อยทั้งพื้นที่โครงการเลย
อืม
ส่วนสุดท้ายก็คือในบ้านเนี่ยก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่โครงการจัดเตรียมไว้ให้ ซึ่งระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นแบบ
ค่ะ
magnetic แล้วก็ระบบ motion sensor
นะคะ เรียกว่าเต็มอิ่มนะคะในทุกๆองค์ประกอบจริงๆนะคะสำหรับโครงการนี้
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้คุณผู้ชมคะเราพักกันแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปเปิดชมบ้านแบบเต็มๆ เดินชมกันทุกซอกทุกมุมนะคะว่าฟังก์ชันของเขานั้นเต็มอิ่มขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าติดตามกันต่อกับช่วงของ Product Review ค่ะ อ้าว ตอนนี้ค่ะ ช่วงที่สามนะคะกับช่วงของ Product Review ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะที่บ้านตัวอย่างของโครงการชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอนนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับบ้านของที่นี่เนี่ยหลักๆ แล้วก็มีอยู่ สาม แบบด้วยกัน แบบแรกนะคะเขามีชื่อว่าพราวพฤกษ์ พราวพฤกษ์เนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร จะเป็น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ขยับขึ้นมานะคะก็จะเป็นแบบที่มีชื่อว่าชัยพฤกษ์ ชัยพฤกษ์นี่จะเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สองถึงสี่ คัน แต่ว่าหลังนี้เนี่ยพื้นที่จะใหญ่นะ คือพื้นที่จะใหญ่ขึ้นมาเป็น สองร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร และที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือในส่วนของห้องแม่บ้าน เพิ่มห้องแม่บ้านมาให้หนึ่งห้อง แล้วก็แบบที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ มีชื่อว่าแบบราชพฤกษ์ค่ะ ซึ่งแบบราชพฤกษ์เนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยถึง
อืม
สองร้อยหกสิบ ตารางเมตร หลังนี้เนี่ยโอ้โห คือทุกอย่างใหญ่หมด plus หมดเลยนะคะ เพราะว่ามี สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ บวกห้องแม่บ้านให้อีกหนึ่งห้อง แบบนี้เนี่ยก็จะจอดรถได้สองคันค่ะ
อืม ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าที่แนนบอกว่า บางหลังเนี่ยจอดรถได้สองถึงสี่คันเนี่ยหมายความว่าเนื่องจากว่าคอนเซปต์ของที่นี่ก็คือเป็นที่ดินแปลงใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอที่ดินแปลงใหญ่เนี่ยบ้านก็จะเหลือหน้าบ้าน
ค่ะ ใช่แล้ว อืม
ค่อนข้างลึก
ค่ะ
พอที่จะจอดซ้อนสองได้พอบ้านลงในที่ดินแปลงใหญ่เนี่ยฟังก์ชันของบ้านก็จะมีเฉลียงกว้างที่จะทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยสามารถจะ
ค่ะ ค่ะ
combine space ระหว่างภายในกับภายนอกแล้วก็สามารถจะต่อเนื่องออกไปส่วนข้างนอกได้
เยี่ยม
สำหรับหลังนี้เนี่ยจะเน้นเฉลียงเนื่องจากว่าพื้นที่กว้างขวางเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตูหน้าบ้านเนี่ยจะมาถึงพื้นที่ที่เป็นส่วนของข้างในบ้านเนี่ยจะลึกมากเนื่องจากพื้นที่แปลงใหญ่แล้วก็ผ่านเฉลียงเข้ามาพอผ่านเฉลียงเข้ามาจะเจอส่วนของรับแขกก่อน
ค่ะ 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 ถูกต้อง ค่ะ ใช่แล้ว
ซึ่งจุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือว่าปกติแล้วถ้าเป็นบ้านหลังเล็กหน่อยเนี่ยรับแขกกับนั่งเล่นเนี่ยจะเป็นพื้นที่เดียวกันที่นี่เนี่ยแยกกันต่อเนื่องเลยก็คือตรงนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางก็คือส่วนของ
Combine
Family Area ถัดไปทางซ้ายมือของเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนของรับประทานอาหารส่วนขวามือเนี่ยก็จะมีเฉลียงใหญ่เรียกว่าในช่วงกลางวันเนี่ยแดดที่ทะแยงลงมาเนี่ยเนื่องจากมีพื้นที่ใหญ่เนี่ยก็จะลงมาไม่ถึงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เฉลียงนั่งเล่นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถจะใช้งานได้จริงๆเลย
รับประทานอาหาร ต้อง อืมเยี่ยมมาก
แล้วก็โครงการก็ตั้งเป็นคล้ายๆเป็นชิงช้ามานั่งไว้สำหรับนั่งชิลๆได้
มา คราวนี้เราไปตรงส่วนรับประทานอาหาร
อ่า
ซึ่งก็จะต่อเนื่องกับส่วนของ Family Area ตรงนี้เลย
ตรงเนี้ยถือเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของบ้านเพราะว่าจะมีลักษณะเป็น
อ๋อ
เหมือนกับ ต้องเรียกว่าอะไร glass house เลยก็คือทำเป็นผนังกระจก
ใช่ใช่ อ่ะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดในช่วงของบ่ายๆสมมุติถ้าเกิดเราอยู่ที่ใต้แดดทะแยงทางใต้มาเนี่ยก็แดดก็จะเป็นแสงลำไรทะลุเข้ามาในบ้านด้วยก็จะชิลไปอีกแบบนึงแต่ว่าถ้าเป็นบ้าน่หันทิศเหนือเนี่ยทางนี้ก็จะร่มทั้งวัน
ตรงนี้คือเปิดได้ ค่ะ ค่ะ อืม ใช อ้าว เริ่มมาถึงห้องครัวกันบ้างดีกว่านะคะ นี่ก็เลยเป็นห้องครัวห้องอิ่มๆหนึ่งห้อง ซึ่งสังเกตเห็นไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยครัวไม่ได้มีอยู่แค่ตรงนี้นะ เขาจะมีส่วนของพื้นที่เตรียมด้านนอกตรงนั้นด้วย
เป็นแพนทรีคล้ายๆว่าเป็นพื้นที่เตรียมอาหารใช่ซึ่งเราเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วสำหรับการดูบ้านรุ่นใหม่สมัยใหม่เนี่ย
ใช่เป็นลักษณะ pantry ใช่ ค่ะ
ลักษณะของการทำครัวไทยปัจจุบันนี้จะเป็นประตูกระจก
อืม
เพื่อจะให้โชว์เฟอร์นิเจอร์ครัวได้จะไม่เหมือนครัวไทยสมัยก่อนถ้าเกิดเรากลับมาจากข้างนอกซื้อของมาใช่ไหมแนนเราก็สามารถที่จะจอดรถแล้วก็ให้คุณแม่บ้านเนี่ยรับของแล้วก็เดินเข้ามาในส่วนของครัวได้จากพื้นที่ด้านข้างเลยเพราะว่ามันจะอยู่ตรงข้ามกับพื้นที่ครัวก็อยู่ในฝั่งเดียวปีกเดียวของบ้านในส่วนของ
ค่ะ อือหือ ลานจอดรถ
ลานจอดรถใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แนนชอบมากก็คือว่าส่วนของห้องน้ำ
อืม
เพราะว่าจะสังเกตเห็นว่าข้างนอกเนี่ยที่เป็นลานกิจกรรมทั้งหมดเลยเนี่ย ห้องน้ำไม่มีเขาหลบมาไว้ด้านนี้
อืม อ่ะไปดูชั้นบนกันนะ
ไปค่ะโอ้โห ตื่นเต้นแล้วอ่ะเพราะขนาดเห็นชั้นล่างนี่ยังแบบ
นี่ตรงใช่ไหมตรงโถงบันไดก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
สุดยอด อืม ค่ะ
ก็แสงธรรมชาติเข้ามาก็ทำให้โถงบันไดสว่าง
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาอยู่กันที่ชั้นสองแล้ว ซึ่งอย่างที่เราบอกว่าสำหรับบ้านแบบนี้เนี่ยคือเขาเป็นสี่ห้องนอน ส่วนของห้องแม่บ้านก็ไม่ได้เกี่ยวกันแยกอยู่ตรงข้างล่างอยู่แล้วนะคะ ชั้นบนทั้งหมดนี้ก็จะเป็นห้องนอนทั้งสี่ห้อง แน่นอนมี Master Bedroom หนึ่งห้องอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวเป็น Master Bathroom ด้วย แต่ว่าปกติแล้วบ้านทั่วไปเนี่ยห้องนอนที่เหลือเขาก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันแค่หนึ่งห้องตรงจุดกึ่งกลาง แต่ว่าด้วยความที่หลังนี้เนี่ยด้วยความมีสเปซเหลือมากๆ เพราะฉะนั้นนอกจากห้องน้ำส่วนกลางหนึ่งห้องแล้ว ยังมีแถมให้อีกหนึ่งห้องที่เป็นห้องนอนรองลงมา ก็มีห้องน้ำในตัวเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือว่าสี่ห้องนอนเนี้ยมีอยู่สองห้องที่มีห้องน้ำในตัวด้วย
คุณผู้ชมไปดู master กัน
ไปลุยกันเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องนอน master แล้วซึ่งห้องนอน
ใช่แล้ว
master แน่นอนสำหรับบ้านหลังใหญ่เนี่ยก็ต้องฟังก์ชันครบเลยสิ่งที่เป็นจุดเด่นของที่นี่ต้องยอมรับว่าที่นี่ให้น้ำหนักกับแสงธรรมชาติข้างนอกให้ส่องเข้ามาถึง่ในห้อง
ใช แล้วทุกส่วนของห้องเนี่ยได้แสงธรรมชาติหมดเลยนะ
แม้แต่ส่วนที่เป็น walk-in closet เนี่ยก็ยังสว่าง
โอ้ฉันชอบมาก เรื่องของเรื่องตรงนี้เป็นจุดที่แนนชอบที่สุดเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้า
ใช่ อืม
walk in closet ส่วนใหญ่คุณผู้ชมก็คือจะเลื้อยมาจากส่วนของห้องนอนใช่ไหม
ใช่ ใช่
หรือถ้าหลบก็จะคือแบบตั้งห้องแยกออกมาอีกห้องนึง แต่ตรงเนี้ยเขาเก๋คือเขาหลบมาไว้ด้านหลังส่วนของห้องห้องนอน ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเชฟของบ้านที่มันเป็นทรงเหมือนหกเหลี่ยม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของตรงเนี้ยซึ่งมันจะเป็นจุดโปรดของผู้หญิงในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ยมันจะได้สัมผัสมุมมองที่เก๋กว่าเดิม
นี่ก็เป็น
โอ้
ห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่มีห้องน้ำในตัว
คือจริงๆเราจะสามารถเรียกว่าเป็น master ห้องที่สองก็ได้เพราะว่าไซส์ห้องก็อิ่มมากจริงๆ
ถูกต้องเพราะว่าไซส์ใหญ่มากนะ
เอาละค่ะ ได้ชมรายละเอียดต่างๆไปเรียบร้อยแล้วมาถึงตอนนี้ได้เวลานำเสนอราคาแล้วค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอนค่ะ ซึ่งเป็นโครงการของบ้านเดี่ยวนะคะลงบนที่ดินแปลงใหญ่มากๆ เริ่มต้นในตั้งแต่ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปเลยนะคะ แต่ว่าราคาเริ่มต้นของเขาคุณผู้ชมค่ะ เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ เจ็ดล้านสี่แสนบาท แถมตอนนี้เนี่ยนะคะ ราคานี้เนี่ยเขามาพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มีชื่อว่าโปรดีฟรี สาม ต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไล่เรียงกันว่าฟรีอะไรบ้างนะคะ ฟรีต่อที่หนึ่งก็คือฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ อันนี้ฟรีไปเลย ฟรีต่อที่สองก็คือฟรีค่าส่วนกลางให้ไปเลยยาวๆ สาม ปีเต็ม ส่วนฟรีต่อที่สามนะคะก็คือฟรีค่าจดจำนองด้วย แต่จะบอกว่าฟรีสามต่อแล้วเขายังไม่หมดนะ เขายังให้คุณได้ผ่อนสบายๆนะคะ กับอีกหนึ่งโปรโมชั่นก็คือว่าผ่อนนะคะ ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลาถึง หนึ่ง ปีเลย คิดคำนวณง่ายๆก็คือเท่ากับว่าผ่อนเนี่ยตกแล้วก็คือล้านละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ ราคาแบบนี้กับรายละเอียดทั้งหมดที่เรานำเสนอไป พี่เมธช่วยวิเคราะห์หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่ต้นรายการที่เราเปิดมาเราพูดถึงถนนเอกชัยบางบอนถูกไหมเป็นถนนคู่ขนานกับถนนพระรามสองแล้วก็ข้อดีของถนนเอกชัยบางบอนก็คือว่าสามารถจะเชื่อมถนนพระรามสองกับถนนเพชรเกษมเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่อาศัยในพื้นที่ตรงถนนบางบอนสี่เนี่ยคือความสะดวกในการที่จะเชื่อมต่อเข้าเมืองได้หลายทิศทางอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในพื้นที่ที่ตั้งโครงการเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นโซนของผังเมืองสีเขียวสีเขียวนี่ก็คือว่าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่อนุญาตให้มีการก่อสร้างโรงงานแล้วนะโซนนี้
อืมถูกต้อง
สองก็คือว่าถ้าจะพัฒนาเป็นบ้านจัดสรรเนี่ยก็ต้องมีพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไป
โอ้โห
เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยเนี่ยก็จะมีความเป็นสีเขียวแล้วก็โปร่งโล่งสบายจาก
ค่ะ อื้อหือ
โซนจัดสรรที่เป็นสีเขียวนี่แหละและที่สำคัญนะสำหรับโครงการนี้ก็พัฒนาจากบริษัทมั่นคงเหตุการณ์ใช่ไหมจำกัดมหาชนซึ่งบริษัทนี้เนี่ยใครๆก็รู้ว่าทำโครงการแนวราบมีชื่อเสียงมายาวนานกว่าหกสิบปีแล้วนาน
ใช่ค่ะ โอ้โหอย่างนี้เรียกว่ามืออาชีพสุดๆสนใจสอบถามรายละเอียดต่างๆจากเจ้าหน้าที่กันได้เลยนะคะ
ถูกต้อง
แต่ว่านอกเหนือจากนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ ชมรายการของเราแล้ว แล้วก็อยากจะชมเทปซ้ำ อยากจะชมก่อนหน้านี้ที่เราเคยออกอากาศไปแล้ว ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามชมย้อนหลังได้นะคะ ทั้งทาง Facebook Fanpage ของรายการ แล้วก็รวมทั้งทาง YouTube นะคะ นี่ขึ้นที่อยู่ให้ดูแล้ว เข้าไปตามกันได้เลย ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ จะได้หลังจากนี้เนี่ยออกอากาศเทปไหนเทปไหน มีโครงการอะไรที่น่าสนใจก็จะได้อัปเดตก่อนใครเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพี่เมธ
ครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้ทาง ที เอ็น ยี่สิบสี่
ค่ะ ส่วนวันนี้เราต้องลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ